ให้มือใหม่โอ้โหรถ
ก่อนโอ้โหอยู่กลาง
น่ะอยู่กันที่ผ่านน่ะ อุ้ย
ยังไม่เริ่มเกมเลยอยู่ดีๆมือเปียกเล่นเกมนี้เลยมือเปียกตลอดเลยเมาส์นี่ชุ่มน้ำ
เทค เดี๋ยว
เมาส์ชุ่มน้ำอ่ะเหงื่อไม่แตกกับเมาส์ชุ่มน้ำอย่างเดียวเลยเล่นเกมนี้เนี่ย
รับน้องรับน้อง
เปาเล่นลงแต่ภูชินกิอย่างเดียว
ปั้นเด็กนะ ฝึกไปลงเมืองเล็กๆให้เราได้ปืนได้ของไว้ก่อนแล้วค่อยวิ่งเข้า
หนึ่ง
โอ้ยเราแม่งกระโดดแต่เมืองนั้นอย่างเดียวเลยโอ้ไปริมเลยอะพี่ไปริมเกาะเลยเหรอ
ว่า นี่นะ
โอ้โหของบวกนะเปา
โอ้
คนลง
นะตั้งสติกัน ขอให้โชคดี
มีตัวมากับเราข้างบนตัวนึง
ขอให้โชคดีนะครับ
มันเลี้ยวแล้วมันเลี้ยว
พี่น้องทั้งหลาย
ลงล่างแล้ว
ไม่มีปืน
มันลง
มันลงกระดัง
กระดังใหญ่มันลงกระดังใหญ่
หาปืนแป๊บ
เห็นอยู่เห็นอยู่
ระวังนะ
ได้ MP5 ได้
กระดังใหญ่
MP5 ได้ MP5 reload แล้ว reload แล้วยิงกันขวาเปล่า
แล้วก็หลบ
ชาร์จตัวโกดังไหม
โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โห
มีแต่ ดากูนอฟอะพี่
เปาไม่บวกเลยอะ
โกดังนะมันมีตัวโกดัง
เปากำลังเนื้อตัวเก่งอยู่ขอเวลาชิ้นคุณชินแป๊บ เอา iron sight ยิงไม่มี dot น้ำเสียงเงียบแล้ว
ก็ฟังเสียงไงพอมันได้ยินเสียงเราปุ๊บมันจะนั่งฟังมีวิ่งอยู่ข้างล่างพี่ สองตัว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงดีกว่า
ผมชิดลงล่างนะมันเห็นมันน่าจะเห็นผมละ
ตายไหม
แถวแถวบ้านเนี่ยบ้านขวา
กระเป๋า
ขวาผม
เฮ้ยเจอตัวหนึ่งสองตัว วิ่งไปในหัวส้มบ้านส้มบ้านส้มโดนยิง
มาร์คไว้
ถอยเข้ามาในโกดัง
ปั๊มเลือดอยู่บ้านส้มปรากฏมาเป็น
อยู่กำแพง mark กดกลางเมาส์
อ๋อโอเค
อยู่ข้างล่างหมดเลยเนาะ
cover หน่อย cover หน่อย
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
ไม่เห็นตัว
มีตัวเจ็บหนึ่งน่าจะปั๊มยาแล้ว
อุ้ยดาวเลยเฮ้ยเก็บไปสอง เหลือตัวเดียวพี่
เขาไม่มียา
เอาลงมาชาร์จได้ไหมพี่กำลังเข้าไป
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ตายไปสองใช่
ดาวไปสอง
ดาวไปสองไม่ถึงไหม
ใช่
บอลชาร์จไม่ได้เลือดเดี๋ยวครึ่งหลอดพี่
มันอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ขึ้นไปตรงเปาอ่ะ
ชาร์จเปล่าชาร์จเปล่าชาร์จเปล่า
ยังอยู่ศพผมตัวหนึ่ง
ตายตายตาย
เออเฮ้ยแสดงว่าอีกตัวหนึ่งปล่อยลงไหนวะ
เนาะ
ล้มไม่ตาย
ซ้ำมาเลยยิง
เอาตายแล้วเหรอวะ
ยิงให้ตายดิยิงให้ตาย
เอา
ยังไม่ตาย
กูถึกนะเนี่ย
เออ ลมมันบินแล้วอ่ะ
ใช่มัน ไม่แต่นี่คือมันแล้วมันขึ้นตายกี่ตัวแล้ว
ของผมยังไม่ขึ้นเลยว่ะเนี่ยสองตัวที่ผมยิงไว้
ใช่อ๋ออีกตัวหนึ่งมันโดดร่มแล้วแน่
ใช่
ที่มียาไหมพี่เป่าจะแตก
ๆเนี่ยตรงนี้มีสามตัวตรงนี้มีสามตัวเนี่ยมาดู
ศพพี่อ่ะมาศพพี่ข้างล่าง
โหให้ลืมมีกระเป๋าไอ้นี่ด้วย
ดูเลือดด้วยนะ
กันไอ้นี่โหสบาย
เออไม่เดี๋ยวพี่เปิ้ลเขาไปดึงพี่ดูเลือดดูตัวเองดี
ผมเมื่อกี้ปอเพิ่งยิงไปตัวหนึ่งน่าจะได้อยู่แหละ
มันไอ้ตี้นั้นก็มันน่าจะโดดก่อนอ่ะมันก็เลยไม่ตาย
ๆไม่ใช่แล้ว แล้วแม่งเหลืออยู่ตัวเดียวเพิ่งที่ได้โดดร่ม เพื่อนแม่งตายหมดเดียวเลยวิ่งไปรอที่รถเลยเปา
มันก็เลยไม่ตายดารันจะไปลงไหนวะเนี่ย
mark เหลืองอ่ะ
เขาขับรถไปเองใช่ปะ
ได้เลยพี่
เปามาขึ้นรถไปกับพี่เขาดิ
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปให้น้องจะไปนะ
เอาขับไปเอง
สองคันเลย
มันจะมีของเหลือให้ดารันเปล่าวะ
ไม่ลงมาที่ mark ที่พี่ mark ไง
แต่ มันคนออนมันฟาร์มไปแล้วมันก็น่าจะไม่มีคนแล้วแหละ
ก็ลงที่พี่ mark เหลืองนี่แหละ
เออเออไป mark เหลืองพี่ก็ได้
เล่นเกมทำไมตัวต้องเก่งด้วย
ใจเย็นอย่าตื่นเต้น
ทางไม่ดีเปาต้องอ้อมเหรอตัวเหรอ
ตัวสองหลังเลยในหมู่บ้านผมเนี่ยมีอยู่บ้านนี้แล้วก็บ้านขวาผมให้ผมออกข้างหลังไหม
ต้องปะทะแล้วล่ะ
มันมีรถเข้าข้างหลังอีก โอ้โหเอ้ยไม่มีหมวก
พอโดนยิงกดโดนยิงกด
แม่งจอดหลังบ้านไม่มีหมวก เรียบร้อย
เหี้ยเอ้ยมันอยู่ทุกหลังเลยจริงๆอย่างดารันว่าเลย
<laughs> บอกทุกหลังเลยพี่กระจายหมดเลย
เออรอบด้านเลย
หลังบ้านแม่งก็เอารถเข้ามา
ยิงไปได้ตัวหนึ่ง
ผมจะทำอะไรได้
เปาเข้าไปเลยเข้าไปเลยเล่นคนเดียวไปเลยยาวๆไปเลย
ให้ตายเถอะ
ไม่ต้องมาตาม
ตัวเดียวไปเลยบ้านมีตัวออกไปซ้ายไหม
1-4
ตัว skill จริงๆด้วยป่ะ
ทะเลนะทะเลนะเดี๋ยวขวาเดี๋ยวขวา
ทะเลขวาไปอีกเออ ซ้ายไปได้
เข้ามาเลยเข้าไปเติมของในวงก่อน วงจะได้
ปืนแม่งไม่ใช่ M4 ไม่งั้นแม่งร่วงหมดแล้ว ได้เบอร์ริวมาไม่มีของแต่งคุมไม่อยู่เลยแม่งห้าวจัดนอนโล่งๆขนาดนี้
รถน้ำมันจะเยอะอยู่ไปเลยเข้าง่ายกว่า
กลางทุ่งด้วย
แหมคอมเพิ่งเล่นได้เพิ่งได้ฝึกอะดิ PUBG
ได้2 วันแล้ว
stream ไม่กระตุก
บ้าน นั้นมีบ้านนั้นมีพอเชื่อแต่ไม่รู้อยู่กี่ตัวนะ
ให้มือใหม่มาโอ้โหรถ
ตัวรถจอดอยู่โอ้โหอยู่กลาง
น่ะอยู่สะพานน่ะ
หน้าต่างเลย
อุ้ย
สวย
อุ้ย
เข้าไปเติมเลือดก่อนไปเติมเลือดกันมาเติมเลือดก่อนโอ้โหเข้าหัว
อุ้ยสองตัว
เหี้ยโป๋บอกว่าวะเนี่ย ใช้โป๋เปล่า
ไม่น่าหมดเฮ้ยตายเลย
หมดตี้เลยตายเลย
โอ้ยชิวจังวะ
อุ้ย กระอักเลือดเลยอะ
กูว่าใช้โปรแน่เลย
ไม่ได้แดกผมหรอก
เมื่อกี้มันยิงเข้าเป่าไม่กี่นัดเองนะ
นั่นเด็
เลือดเหลือเยอะเลยมันน่าจะยิงติดหน้าต่าง
แล้วอยู่โล่งๆด้วยอะ
อยู่กลางทุ่งหน้าบ้านไอตัวในบ้านสักตายเลย มาชาร์จเรา
พอบอกแล้วบ้านนี้มีชัวร์
ตาย
โคตรโหดอะ
แถวนี้ก็อยู่ได้
เข้าวงเข้าวงเข้าวงเดียว
เข้ารถเข้าไปส่องก่อน แต่เขาเนี่ยมีคนหลายตัวเลยนะ
แม่งจังหวะช็อตเมื่อกี้ไฮไลท์จริงๆอะกะว่าได้เข้าได้เริ่มเกมใหม่แล้วลงมาโล่งเงี้ยแม่งเก็บหมดว่ะ
ได้ปืนต่ออุ้ยตรงนี้มีรถ
มีตัว ในบ้านน่าจะมี
ไปบ้านนู้นดีกว่า
เออ
นั่นไง
เหลือสัก30เอา
อ่ะ
รถจะเหยียบ
เฮ้ย เฮ้ย รู้ได้ไงว่ามี
เอาเช็คก่อน
โอ้โห แม่งใช้แฟลชเป็นว่ะพี่ประตูมันยิงทะลุได้นะรู้เปล่าถ้ารู้ว่ามีตัวเรายิงเขายัดเข้าไปได้เลย
นั่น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 
บ้านไกลๆยิงมา
เรายังอยู่นอกวงนะบ้านเนี่ย
วงหนีครับ
ตรงไหนวะ
วงหนี
ทางซ้ายนี่
มันเคาะใส่รถเรา
น่าจะบ้านนี้น่าจะบ้านนี้ยิง
มันเคาะใส่รถ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นอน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 มักเหลือง
อ๋อเจอแล้ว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 เจอโอ้เกาะแตกเกาะแดงแป๊บ
โอ้โห
เฮ้ย แหลก
เติมเลือดเติมเลือดเติมเลือด
เลือก
รถมาข้าง ไหลเข้ามา
ไหลเข้ามา
สองคันด้วยโอ้โห ยาใหญ่หมดแล้วเหรอ
สี่
ไม่มียาใหญ่มีแต่ยาใหญ่มากๆ
ล้อหลอยขอบวงซ้ายได้เลยเนี่ย ชาร์จกันยับ มาอีก
เฮ้ยไม่โดนเลยนะ
ตายหมดแล้ว
ตายหมดแล้ว
รถตีมาร์กเหลืองเคาะ
แล้วเราจะเข้ายังไงเนี่ยมาร์คเหลืองดักหมดแล้ว
เอาไงดีวะ ก็
รถอยู่ห่างเปล่า
รถ
ไม่ห่างก็แม่งวิ่ง
มันวิ่ง
เจาะยางละ
ไปแล้ว
กลางทุ่งด้วยชิป
เติมยานะมียาปะ
คานไม่น่าทัน
วงแรงวงแรงคานไม่ทัน
ไม่น่าทัน ไม่ทันหรอก
วิ่งเสียงวิ่งดีกว่า
เห็นด้วย เห็นด้วย
ได้ไฮไลท์มาช็อตหนึ่งก็ยังดีใจละ